ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวลัคนาและราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงนะ แต่อย่าลืมว่านี่คือดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะ อันไหนที่เป็นเรื่องดีนะ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ขึ้นอยู่ว่าลีลาชีวิตนะคะและพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเป็นแบบไหนนะคะ อันไหนที่เป็นเรื่องเตือนนะ จะเอาเก็บเอาไว้ระมัดระวังตัวเองก็ไม่เสียหายอะไรนะคะอยากดูดวงส่วนตัว แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะคะ อ่า หรือช่องทางการติดต่อตรงนี้เนาะ อ่า รับ รับสมัคร เอฟ ซี เพิ่มไม่จำกัดนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะ แล้วใครที่ดูคลิปแล้วแบบว่าเออถูกใจแม่หมอเหลือเกิน กดนะ อยากกดปุ่มขอบคุณนะคะ หรือ Super Thanks Super Sticker ให้นะ อันนี้ก็เริ่มต้นที่ไม่กี่บาทหรอกเนาะ แล้วแต่กำลังศรัทธานะ อ่า กดให้แม่หมอเพื่อเป็นค่าอินเทอร์เน็ตค่า ค่าอะไรรายเดือนรายเดือนอะไรของแม่หมอตั้งทั้งหลายแหล่นะ เกี่ยวกับการทำคลิปทำวิดีโอเนี่ย ก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ ช่องจะได้อยู่คู่ต่อไปนะคะ อ่า แต่ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ค่าครู ค่าครูนะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ เวลาไม่เกิน สี่สิบ นาทีนะคะ อ่า ใครที่ดูเกินกว่านี้นะ อยากจะมีสินน้ำใจให้แม่หมอเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไร หรือไม่ให้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแม่หมออยากจะ ช่วยคนนะ บางครั้งแบบ คนไหนที่มาแล้วมีตังค์ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าถ้าคุณมีกำลังมากก็แล้วแต่คุณจะ เอ่อ อะไรอ่ะ จะพิจารณากันเนาะ อ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูดวงของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ใบแรกนะคะของคุณพิจิกค่ะ ได้ไพ่รอเงินค่ะ เจ็ดเหรียญ รอเงินอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ชาวพิจิกเนี่ยเขาไม่รอเงินจากไหนหรอกนะ หนึ่งนะ คนที่มีคู่รอคนรักเปย์นะ สองรอโชคลาภนะ แต่สองเนี่ยจะแซงหนึ่ง เพราะชาวพิจิกเนี่ยส่วนใหญ่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ รอโชคลาภค่ะ ถ้าคุณรอเงินอยู่ คุณได้เงินค่ะ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ นี่เห็นไหม รอเงินนะ รอเงินจะหล่นตุ๊บมาใส่มือ เอ้ย แบบงงๆนะจ๊ะ งงๆ ไม่งงเท่าไหร่นะคะ เออ ชาวพิจิกบางทีก็หวังเงินร้อยแต่อาจจะได้เงินล้านก็ได้นะ ได้เงินจากอ่าใบที่สองใบที่สามค่ะไพ่สามเหรียญนะได้เงินจากการติดต่อประสานงานนะบางท่านอาจจะค้าขายต่างชาติคุยกับคนต่างประเทศนะคะหรือมีเกณฑ์เนี่ยมีแฟนต่างชาตินะคะ อ่าใบที่สี่ตำแหน่งคู่ครองคนรักหรือว่าเป็นคนบุคคลในบ้านไพ่รายจ่ายไพ่หกเหรียญนะหรือรายจ่ายหรือไพ่การชอบทำบุญสุนทานนะชาวราศีพิจิกชอบทำบุญสุนทานนะใครที่มีคู่คู่ของคุณก็ชอบทำบุญสุนทานเช่นเดียวกันเนาะทำบุญให้กับผู้ด้อยโอกาสทำบุญให้กับผู้ผู้ที่มีน้อยกว่าเรานะ แต่เลือกคนหน่อยนะคะชาวพิจิกให้ทำดีกับคนดีนะเลือกคนนิดนึงนะถ้าเราทำดีกับคนไม่ดีอ่ะมันจะ ยังไงอ่ะเหมือนเรา เหมือนเราเอ่อเสียเงินหรือเสียอะไรโดยแบบเปล่าประโยชน์ทั้งๆที่มีคนดีๆที่เขาลำบากที่เขารอความช่วยเหลือจากเราอีกเยอะนะคะหรือบางทีอ่ะคนในบ้านคนในแวดวงเครือญาติเรายังลำบากอยู่เลยแต่เราไปทำดีไปไปให้กับคนที่ ไปให้กับคนที่เขาอาจจะสบายนะอาจสบายกว่าเราแต่ก็มาหลอกว่าเราลำบากอะไรเงี้ย อ่านะไพ่อดีตมีความอึดอัดใจกับเอ่อบุคคลรอบข้างนะอาทิเช่นเพื่อนร่วมงานนะ อาทิเช่นเพื่อนร่วมงานหรือ เอ่อเครือญาติบางคนเนาะเนี่ยนะคะ อ่าในตำแหน่งอนาคตนะได้ไพ่ Queen of Wands ระวังจะมีปัญหาเรื่องคดีความนะเอ่อหรือเอกสารจะมีปัญหานะระวังปัญหาเก่าๆจะมาผูกมัดตัวเองนะคะ อ่าใครที่ไปเซ็นค้ำประกันเซ็นอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะหรือใครที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ เอ่อคนที่ทำอะไรไม่โปร่งใสอ่ะแล้วเขาพยายามที่จะดึงเราเข้าไปอ่ะนะคะนี่พยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงเนาะ ชาวพิจิกนะคะอยากเป็นคุณนายนะหรือถ้าเป็นผู้ชายก็อยากจะมีนารีอุปถัมภ์นะเป็นไพ่การการแบบว่าเอออยากมีชีวิตที่ดีขึ้นสุขสบายสวยๆและรวยมากนะใครก็อยากมีค่ะ นะแต่ระวังชาวพิจิกอะระวังมีคนประเภทนี้มาหลอกมาลวงนะพวก สีเทานะถ้าจะคบต่างชาติต้องดูด้วยว่าต่างชาติจริงหรือต่างชาติเก๊นะอ่าฝรั่งจริงหรือฝรั่งปลอมนะฝรั่งขี้นกหรือว่าฝรั่ง หรือฝรั่งจริงๆนะฮะอ่าดูนิดนึงแล้วก็พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะระวังจะมาหลอกคุณนะคะชาวพิจิก พิจิกอ่าอย่าลุ่มหลงมัวเมากับการพนันมากนะ การพนันออนไลน์พวกสล็อต อะไรนะ คาบาร่าอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้หมอเรียกไม่ถูกสักทีนะ คาเมล่าไม่ใช่คาเมล่านะ บาคาร่า <laughs> บาคาร่าพูดถูกไหมนะเนี่ยอย่าเล่นนะ เออ ระวังมันจะเสียเงินเนาะเนี่ย อ่าใบที่เก้าได้ไพ่ตำแหน่งเก้าเหรียญนะเก้าเหรียญติดกับ Devil ระวังเสียเงินนะอ่าถ้าติดกับใบเนี่ยแค่สองใบเนี่ย จะมีเงินสมใจนะคุณนี่อยากจะสวยและรวยมากอ่ะนะแต่คุณอย่าหวังกับการพนันมากไม่ว่าจะเป็น หวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะลอตเตอรี่ก็เอาเฉพาะรัฐบาลไทยแต่พองามนะแต่พองาม อย่าไปทุ่มอย่าไปกว้านซื้อซะแบบเยอะแยะเนาะ อ่าใบที่สิบได้ไพ่ Justice ค่ะนะจะมีเกณฑ์ได้เข้าไปเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างนะที่บอกว่ามันเหมือนมีปัญหาด้านเอกสารนะอ่าไปแก้ไขเอกสารเก่าๆหรือสัญญาอะไรเก่าๆเนาะ อ่านะติดกับไพ่เก้าเหรียญเนี่ยหรือ หรือคุณจะไปพบตำรวจนะ ถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะหกล้านสิบสองล้านสามสิบล้านนะ นะจะได้เข้าไปเซ็นอะไรแบบ เอ่อ ยังไงเขาเรียกอะไรนะ ไปไปลงบันทึกจำประจำวันไว้เออว่าคุณเป็นเจ้าของลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวมีเกณฑ์นะเนี่ยนะ อ่าใบที่สิบเอ็ดนะไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะ ใครที่โสดนะนี่มันขยายใบนี้ ใครที่โสดนะตอนนี้ ให้อยู่นิ่งๆก่อนนะคนที่จะคนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณนิ่งอยู่แบบ อย่างนั้นก็คือคุณดูท่าทีของแต่ละคนที่จะเข้ามาเนาะอ่าดูท่าทีของแต่ละคนที่จะเข้ามานะคะว่าคนนี้มาไม้ไหนอย่างที่บอกมันมี Devil มาคนหนึ่งนะเนี่ย Devil มาคนหนึ่งเอ่อไพ่ขยายคู่ครองคนรักได้ไพ่ Hanged Man ด้วยนะคะแล้วมี Devil มาด้วยนะอ่าจากที่คุณหวังว่าเขาจะมาจ่ายให้คุณมาเปย์ให้คุณบางทีจะเจอเขามาหลอกเอาตังค์คุณนะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นชาวพิจิกนะระวังไว้ก็ดีนะแต่ พื้นฐานตัวตนของคุณอะ เดือนมิถุนาคุณมีตังเข้า นะคุณมีตังเข้าแน่นอนนะไม่ว่าจะถูกโชคลาภหรือว่าอะไรแล้วแต่นะ อ่าใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินนะอ่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคุณไม่ถูกรางวัลใหญ่คุณต้องถูกสามตัวนี่แหละนะขยายการงานการเงินนะเลขจาก สื่อนำโชคจากการที่คุณไปทำบุญมานะอ่าชาวพิจิกเนี่ยชอบทำบุญสุนทานนะ อ่าเลขสลิปนะการโอนเงินนะคะหรือเลขที่คุณไปทำบุญอ่ะมันจะมีใบอนุโมทนาบัตรนะเนี่ยแหละเป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะ ชาวพิจิกนะคะนี่ สีเสริมดวงของคุณแดงเขียวเหลืองทอง นะแต่งกายแบบโบฮีเมียนนะไพ่คุณนายเนี่ยขึ้นเยอะเลยนะคะไพ่การเงินขึ้นเยอะเลยนะชาวพิจิกนะคะเนี่ยแคปได้แคป รอเงินได้เงินนะคะพิจิกขา รอเงินได้เงิน นี่รอเงินได้เงินเงินล้อมไปหมดแล้วนะคะเงินล้อมไปหมดแล้วชาวพิจิกไม่รู้จะช่วยยังไงดี <laughs> ชาวพิจิกขาเงินล้อมคุณไว้หมดแล้วไม่รู้จะช่วยคุณยังไงดีนะถ้าคุณใช้ไม่ทันนะโอนมาให้แม่หมอนะจ๊ะอืมนะพิจิกนะระวัง เงินเข้านะเงินล้อมไปหมดแล้วนะแล้วก็ระวังคนหลอกลวงนะพอเห็นคุณมีเงินเข้ามาหลอกมาลวงเลยนะระวังเอกสารสัญญาเก่าๆจะมาทำให้มีปัญหาล่ะอย่าไปค้ำประกันใครนะนับตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยนะอ้าวสีเสริมดวงชาวพิจิกนะก็บอกแล้วเนาะอ่า เลขหน้าไพ่นะคะของชาวพิจิกเจ็ด ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้านะคะและเก้า สามสามเก้า หนึ่งห้าห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ นะ โอเคขอบคุณชาวราศีและลัคนาพิจิกที่เข้ามาชมคลิปนี้นะถ้าหากขาดตกบกพร่องยังไงหรือแม่หมอพูดแล้ววกไปวนมาก็ให้รู้ว่าแม่หมอวัยทองแล้วนะจ๊ะ <laughs> อาจจะมีบ้างนะคะนี่แม่หมอก็ทำงานประจำด้วยทำงานหลายอย่างด้วยก็เลย สมองอาจจะเลื่อนเลือนไปนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องพี่นานามากับดวงนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ